อ่ะฮะเปิดพี่หน่อย
สวัสดีครับผมธีรพงศ์ไกรเสภพกับพี่ยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไกรเสภพครับ
อยู่ที่จังหวัด
กาญจนบุรี
ก็อยู่ที่เดิมเนาะมีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
ครับผม ก็มีน้ำผู้คุณอารมณ์ครับ แล้วก็พี่พี่น้องในค่าย
อ่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบห้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสี่สิบแปด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรอลังการ
ครับผม
เคยต่อยกันยัง
ยัง
อันนี้คือครั้งแรกเลยเหรอ แล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยมายัง
ก็ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ก็น่าจะมวยเข่า
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูพี่เขาต่อยตามสไตล์ไปก่อน
อ่าก็คือต่อยตามสไตล์เราเนาะ แล้วค่อยแก้ไขบนเวที
นะครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่หลังสิทธิ์ครับ
ที่รังสิตวันนั้นต่อยกับ
เออเข้าเมืองเก่าครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนนมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์วันนี้ก็ร้อยปอนด์เนาะแต่เราต่อยเขาหนึ่งปอนด์
ครับผม ใช่
มีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
สบายสบายเลยเนาะ
ครับผม
สำหรับเราแล้วใช่ไหมเมื่อกี้สองหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ก็เกินจุดห้าครับ
จุดห้าก็เดี๋ยวมาขยับร่างกายยามเช้านิดนึง ตอนนี้ร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละเต็มร้อยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมชนะกับค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
มาสามโลครับ
สามโลได้ แล้วต่อยมวยมารู้ๆหมดเลยตอนนี้เท่าไหร่ละ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
กรุงเทพครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้หน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานตอนนี้ครับ ตอนเย็นนะครับ เต็มที่ครับ
อ่า วันนี้เราต่อยคู่ที่สองนะ ช่องทูด้วยถ่ายทอดอันนี้ขอให้น้องโชคดี ขอบคุณมากครับครับผม
ไม่เคยครับ
ศึกษาเขายังเอาเป็นมวยไง
ศึกษาแล้วครับ
จะอุ้มสาเรา
เตะขาดิ
นะขาแรงดีวันนี้นะ
เตะขาตาม
เอ้าแนะแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับ ผมเพชรลังการพุงลงแข่งครับ
อืมเป็นไงวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งครับ
เช้าเป็นมาเกินเท่าไหร่
คุณดีครับว่ะ
ปอนจุดสองครับ
ตอนนี้ฉลุยเรียบร้อยแล้วนะ เราเป็นมวยประเภทยังไง
มวยเข่าครับ
ควยเข่าคู่ต่อสู้เห็นกันไหมเขายังไงประเภท
มวยฝีมือมีแข้งซ้ายครับ
เขาสูงมาหน่อยนะเราเสียเปรียบรูปร่างนะ แต่น้ำหนักไม่น่าเสียเปรียบมั้งน้ำหนักนี่เราชกมากี่ไฟต์แล้ว
ก็น้ำหนักนี่นะครับ
ได้ตลอดนะ เราซ้อมอยู่ที่
เพชรเจริญวิทย์ครับ
ที่จังหวัด
สารคามครับ
กี่วันได้เบ็ดเสร็จ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ได้นะ ร่างกายไม่หมดวันนี้นะ อย่าหมดนะสงสารผู้โดยสารด้วย อ่าล่าสุดชกไว้ที่
อยู่วาปีครับ
ก็เป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอีกสองไฟต์อะ
แล้วก็ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้อีกครับ
ออกก็คือแพ้สองชนะหนึ่งวันนี้วางพงวางแผงยังไงเจอธีรพงษ์อย่างนี้เขามีอะไรน่ากลัวไหม
ก็มีแข้งซ้ายครับ
เราเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
เอาเข่ากับเจาะยางครับ
เขานะ น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
สี่สิบเก้าครับ
สูง
ร้อยหกสิบครับ
ปีนี้อายุ
สิบห้าเข้าสิบหกครับ
อ่ะสิบห้าค่าสิบหกลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะ บอกคนสุรินทร์เชียร์กันหน่อยวันนี้ทรูโฟยูครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอบคุณมากน้องชายครับผมไปเรียบร้อยของครับของครับ